บาง บางปิ้งเป็ดเด้อปิ้งเป็ดนะบาง ปิ้งเป็ดอร่อยอร่อยนะบาง ซื้อซอยเนียงเราในบาง
มันไหม้แล้วนั่น
เดี๋ยวเฮ้ยลูกค้ามาแล้วเฮ้ยเอิ้นเอาเอิ้นเอา
จ้าปิ้งเป็ดสดๆนี่นาย
ลูกค้ามาแล้ว
ปิ้งเป็ดบาง
พูน ถือติ๊บข้าวมานำอีก
บางประโอเอง พอเป็ดเท่าไรพอเป็ดวัว ไอ้ไอ้รอยปรี
บ่อยากตายแท้ไปขาดมันเป็นอะไรเดี๋ยวเหรอ
เดี๋ยวนะคะ
<laughs>
นี่จะเดี๋ยวมันเป็นอะไร
หัวเป็ดนี่รอยเรียน
กราบสวัสดีอีกรอบเด้อพี่น้องปองปายเบิ
ร้อย
รอย
ร์ดสุขุ
เหรียญเหรอ
เรียน
สุคนพี่น้อง
ร้อยเหรียญ
เรียนเขมรเอง
<laughs>
เรียนเขมร
มาเบิงมาเบิงขมิ้นขายปิ้งเป็ดพี่น้อง
เอาใหม่ๆเลยนะคะเอาใหม่ๆ เอาจากหัว
เอาหัวหนึ่ง
กินน้อยแท้
ทำบริสุทธิ์เขียง
ไปนั่งกินนี่บ่
กินนี่จ้าซื้อติบข้าวมาพร้อม
โอ้ยไม่เอาตัวใหม่ๆเอาตัวนี้
ข้าวกระแทกอะไรห้ามกินกันมาเอ็มดอก
ปิ้งเป็ดปิ้งเป็ดอร่อยอร่อยนะจ้า สั่งตรงจากเขมรเด้อ
ไม่
เป็ดอร่อย
นะ ไม่ไม่นะ
ไม่นี่หัวนี่เลี้ยงกันสำราบอยู่นี่
อืม
ปี ตาย
อะต้อยอะต้อยอะต้อย
โอ้ไม่แล้ว
อืม
ชอเดอร์ซาเรอร์นานาดันนายเป็ดเด้อเป็ดคระเมนเด้อ
อุ้ยหอมแต่ผู้นี้ย่างเป็ดขาย
เนี่ย เนี่ย ว้าอีลาว ซื้อปิ้งเป็ดใต้กูได้อีลาว
บ่เป็นตาแซ่บจักนี่
เขาปิ้งเป็ดเขมรเขาก็ปิ้ง
ดำว่าแม่นผิวอีเขมร
เขมรเขาก็ปิ้งแบบนี้แหละเขาปิ้งใหม่ๆมันจังอร่อย เอ้าไม่เคยกินเราซิมดู
อยู่ประเทศมึงขายดำๆแบบนี้ที่ย่างปิ้งใหม่ดำๆแบบนี้ที่อีเขมร
บ้านกูไม่ได้เอิญย่างบ้านเอิญ
ดำคือนางหนามเลยนะอีเขมร
บ้านกู โอ้ยลาว
ไว้
บ้านกูเอิญจี
เอามาให้เขากินนะอันนั้นละจ้าที่หอยใส่
<laughs> เออยังเล่นอยู่
โอ๊ตกินอันนี้ไม่ได้
อดกิน
เขากำลังเล่นกันอยู่โอ้ย
โอ้ยน้ำลายเฮ้ยใจแม่มาแบบโจกโลก
อ่านะจ๊ะนะจ๊ะบาวปิ้งเป็ดใหม่ๆนะจ้า ไม่ใช่ใหม่ๆนะคะไม่ไหม้ค่ะ
อีคอมเมนต์หัวโปกเลยอยากกินมันพาน สวัสดีค่ะ
น่าจะ
<laughs> เขากำลังกินเลย
น้ำลายเฮ้ยเนาะ
เมื่อวานนี่คอมเมนต์มา
<laughs>
มาตกเบ็ดบอกมันนี่คอมเมนต์มา ปิ้งเป็ด กราบสวัสดีเด้อ
มื้อวานเนี่ย <laughs> มื้อวานนี่ขมิ้นกับ เหล้ามาตกเบ็ดพี่น้องมื้อนี้มามาปิ้งเป็ดขายพี่น้อง
แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะใหม่ก่อนสุกแหละค่ะตอนนี้
จ้า แล้วพี่น้องปิ้งอยู่เถียงอยู่ตูบน้อยพี่น้องเถียงหน้าน้อยอยู่ตูบน้อยพี่น้อง
หัวมันนี่ใหม่ๆก็บ่เป็นหยังดอกเฮ้ย
กินใบเขมร
ขอบใจ <laughs> ยาว
แบงเนาะ ลาว
แซ่บปะ เอาเขากับเขากับอิ่มก่อนไม่ได้กินเป็ดหรอวะ
พอได้ขยัน
เอามาละ
อะตอไม้บ่ อะตอไม้บ่อะตอไม้
บ่
เอาได้ได้
เอา เอาเฮ้ยเอาเอาเฮ้ยจะมาเฮ็ดจือลืออยู่บัดนี้
มึงสิเอาได้ได้
โอ้ ยอีเขมรดำๆนี่มันก็ขายเท่าไหร่นี่นะอีเขมร
รอยเรียน อ๋อหัวรอยเรียนนี่ เรียนเขมรนะเคยเห็นไหมก็เรียนเขมรนะ
อืม
เอาจากหัว
เอาไปบ่เป็นเฮ้ยบัดนี้ก็ลาวนั่น
ลาว
อีลาวอีลาวไปบ่เป็น ลาวไปบ่เป็น
แล้วว่าเนี่ยเขาด่ากันยังหัวบันหมอยบันหมอย เขาด่าไปได้กับหัวบันหมอยบันหมอยโอ้ยพี่น้องดำๆแล้วนี่ก็แซ่บแล้วจ้าดำดีอร่อยดี
อืม ดำดีสีไม่ตก ขาวทรงกระปุกแห่งอร่อยพี่น้องมึงเนี่ย
อืม
บ่ได้ท่าบีได้พี่น้องหัวน่ะ
บอฉีกออกมาได้กระแตกเบิดหรือทิ้งซะใจให้
บัดนี้พี่น้อง อันอันอันนั้นเขาเป็นลาวแหละอันนี้เป็นเขมรแล้วเจ้าไหนสิเป็น
ใจให้ อันนี้เป็นกินได้ไหมคุณ
แก้ว
น้องนี่เป็นสาวสริน
แก้วน้องเป็นแก้ว ข้าเจ้าสีได้อย่างขึ้นอีก
พี่น้องเอ้ยเบิ่งในลูกค้าก็นั่งซบลบอยู่เทิงพูนๆ
ลูกค้าเต็มร้านจ้าเปิดร้านวันแรก
เบิ่งแหน่ลูกค้าเต็มห้านเปิดห้านวันแรกลูกค้านั่งเต็มเลยนั่น
ไม่แล้วไม่แล้วค่ะไปรับนะแม่หมอนะ
โอ้เป็นนะจ๊ะ
สาวหมอพิเศษนะคะ ปิ้งเป็ดเด้อเป็ดเขมรเด้อทำคนเด้อ
มื่อนี้
ว่าเป็ดเวียดว่า
ปิ้งเป็ดแล้วก็
มาละพันผูก
หน้า
เป็ดเขมร
ปาด
กว่าเป็ดเวียด
เป็ดเวียดแต่ว่าเขมรยาง อุ้ยไม่ เอาไม่ไหม้มันจะได้อร่อย
และ และ
เอาเกลือมาเลยเด้อ
เป็ดใต้น้ำน่ะของไผซะของเวียดบ่
ของเวียด เป็น
ของอาซอ
อะไรนะตอนนี้ยังสออยู่ยังว่าถ้าได้เป็นซอ
อาซอ ซอวัน
บา
เซฟวัน
ยังคือเรือเครื่องหมอ
เอาเสียภาษีนะฮะน้ำแบ่งตักออกสองจาน
อืมพี่น้อง
คือตักให้เขาหน่อยแท้สัน
มีแต่ของแซ่บๆพี่น้อง
เขาตักเองนะ
เขาให้เขาน้อยแค่สาม
เอ้ย
เขาตักเอง
ห้ามจะกินยังไร
เขาตักเองแล้ว
โห
ชิมดู
มันปลาอีกหนึ่ง ไม่ต้องชิม
ตะกี้เขาบริใส่น้ำจากแอบได้มาเบิ่งดูน้ำเครื่องโมหนึ่ง
เอา มันกระดีมันมันน้ำเป็ดมันหลายอยู่แล้ว
อืม อืมเนาะข้าวมันรส
จางอยู่
โอ้ยพอดีแล้วท่านนี่นะ
จางอยู่ แม่บอก
น้ำ
เข้ากับท่าน เข้าชิม
เธอมาดูซิ
ข้าวคือเจ้าจ้ะ
อบเป็ดเธอน่ะ
อืม อืมพี่น้อง มันจวดจวดพี่น้องน่ากินบ่
คอมเมนต์ซีมใช่แล้วคอมเมนต์เนี่ย โอ้มันดิ เออ
เฮ้ยข้อยกินแหน่ใส่มันน่ะ
กินคนละส่วนที่ละเฮ้ย
ข้อยอยากกิน
กินคนละส่วนเอาไป
กินคนละส่วนบ่ เยี่ยงอง
ไม่มันละ อีห้ามว่าซ้ำ
<laughs> โอ้ยใหม่เบิดแล้วเฮ้ย
มันบ่เป็นคาเมนเลยได้มันเป็นนิโก้เลยได้นี่นะ
อีดาวลงมาสิบ่ด่าบ่ปิ้งเป็ดไหม
โอ้ย
วันน่ากิน
ฉันบ่ถนัดนับกัน อืมใหม่กับใหม่แต่ทั้งนอก
พยานรสชาติเพี้ยน
อืมแซ่บแฮงอีหลี
เหรอ
สวรรค์เจ้าคือเฮ็ดกับข้าวแซ่บแท้
เป็นจะได้ผัวบ่
ป๊ากเขาบ่ได้แม่นว่าแซ่บเขารักเขาหลงแล้วนี่เฮ็ดกับข้าวแซ่บนั่น
ยันแต่เขาลงผิด
ตั้งว่าเว้าเป็นนะเฮ้ยตั้งว่า
พยานได้ พยานเขาลงผิดเด้
แม่นี่เฮ็ดแซ่บทำได้ก็มีแต่ว่าบ่แซ่บ
เฮ้ย
ฮะ
ไม่ใช่ช้อนตอนนี้ก็บ่
ไม่เห็นคนอื่นดีกว่าเมียบ่โอ้ย
<laughs>
ไม่ใช่ช้อนตอนนี้ก็บ่มีบ่ผู้ชายชื่อลังเนาะ
อืม อืมเอิ้นเลาขึ้นมาซิมมากินแหน่เบิ่งแหน่ท่านอนเลานั่น
เอ้ยลูกมากินมาซีมากินน้ำบ้านน้ำเมืองเขาแน่คันว่าออกแต่ถ้ำผัดมานอนคนละง่างอยู่
อืม ขึ้นมาเว้านัวหัวม่วนนำหมู่นำลูกนำเต้านำลูกนำหลานแหน่
โยบ่ได้มีชีวิตชีวามันเป็นบ่
อืม
อยากกินอันนั้นอะไรเนาะ
ตาเป็น กลุ่มคนอันนี้ได
เอฟ ซี แฮงบอกว่าเจ๊เจี๊ยบจะสิมุ่มปีนี้อยู่บ่
อันนั้นตอนลงรุมก็ได้
<laughs>
บ่บังลมเหรอ
ให้ส่วงให้ซื่นในกว่า
สูบน้อยชาวบ้าน
เจ้าอย่าเว้า
คันบ่ช่วงบ่ซื่นเลยสิหาหูให้หน้าเลยได้ให้มันส่วง
<laughs> เจ้าอย่าเว้าน่ะสาวข้อยหลาย
ไม่ไงก็สิหาบ่าวผู้บ่าวซื้อลังให้เจ้าไม่ไงก่อน
เออหาผู้บ่าวให้ได้แน่
อืมผู้เบาซื้อลัง
ทางผู้ก็กินข้าวผัดถ่าอยู่พี่น้อง
เฮ็ดอาชีพได้
โบโบระวังผีเขา
กินข้าวผัดฝีมือบ่าวหมีพี่น้องเอ้ยมึงไง
เจ้าเนี่ยสิหาให้เขาเนี่ยหาให้เจ้าของนะก่อน
โหลดคลิปแล้วเราบ่จัก
นี่แหละบ่
เจ้าเจ้าบริสุทธิ์คนจะตัวบ่
หัวมันนี่พ่อละมั้งบ่
นี่คือตัวตนแล้ว
หรือว่าเอาใหม่
ใส่เบิ่งฟังนั่นแหน่
ว่าหลาย
เด้มันยังอยู่ฟังเอาฟังนี่จักหน่อยแล้วก็พอ
ครั้งนี้นะมันใหม่แล้ว
แล้วแล้วใกล้แต่น้ำ
อุ้ยพายลงสตรอเบอรี่เร็ว ยังติดอันนี้วะ
เซินเด้อเซินเด้อบอง
ใส่ละ
มาเจอน้ำเนียงระอระอนั่นแสบหลาย
จะมากินเลย
เขาอยากซีม
จัก
อ้าวไม่ได้เอาถือเคียงถือเคิงบ่
แต่ว่าไอ้
ธรรมดาขึ้นเอา
เอามาลากขึ้นเอา
อืม
อันนี้ไตรเด้อไตรพยองไตรไตร
ไตมันพี่น้อง ไตรไตรไตร ไตเป็ดไตเป็ด
ให้ตักมาที่ผักคนซื่อ
อิ่ม
คนปิ้งนะอิ่มบ่โอ้ยเลยเห็นบ่
อืม
ตักให้เราซีมแหน่
อืมอืม
ตักให้เราซีมแหน่นะสาวข่อยนะ
อืมหวาน
เค็มเหรอ
ตัวนี้น่ะนัว
เป็นจังไดนัวแก่บ่นัวลึกบ่
ไม่หาแซ่น่ะเนาะ
นัวลึกบ่
ดีแล้วก็เกลือปลาแดก
สดใสสดใสฟังนี่นะบ่
<laughs>
สดบางแน่โอ้ย
อยากอิ่มแน่ละได้ ตักเลยตักเลยกินบ่เด้อไม่ไงมากินได้จะประทันกันแล้ว
ทั้งนัว
ฝีมือสาววันลั่นทุ่งทั้งนั้นเลยถ้าเข้มกั
อันนี้ยังใส่ทั้งเกลือทั้งปลาแดก
โอ้ย
มีการ
อืมเฮาอยากกินไส้มัน
มันจะใช่
อย่าเพิ่งซิมถ่ายกินพร้อมกันนะ
ถ้ากิน
อ๋อสิตักไว้เลยได้นี่
เนี่ย ง่ายเจี๊ยบ
ตักไปเลย
ซิมไม่ได้
ตักเลยเฮ้ย ตักไว้เลยได้นี่นะ
มันสุก สเปนจ้า
อื
ปิ้งเป็ดเขมร
ม
บางปรางก็เซินเปล่าเดือประตึกไปตบนายนะ
น่ากินเวอร์
ไปตบไปตรมได้
หอมเลยเนาะ
บรรยากาศดีดี
ขึ้นไปเอาเขียงกับผา เออหนังวัวย้อน
อุ้ยเฮ้ยเอ็งบ่จักมันอยากใหม่ตอนชุกอันนี้
เอาซีมซีมซีมซุมนั่นน่ะซ
อืมมันไฟมันแห้งโอ้ย
ี ม
นี่กู
อืม
เบิ้งเบิ้งยุกขึ้นอันนี้นะเล็กนั้นต้องง้ายท้องขึ้นมามันอยู่สิบทานอยู่ถึง
แซ่บบ่นะสาว แซ่บบ่
อืมคอยว่าแล้วให้
อันนี้นะ
แย่
ง่ายท้อง
ให้เป็นคนดัดไฟ
อมรินทร์ทีวี
คอยว่าแล้วให้ง่ายท้องคือง่ายท้องมัน
มันหนักหนักเลยเล็ก
ได้ไหม
อืม
ฉันก็เอาเล็กมันออกให้
เนาะ
ปิ้งยากแท้
บายเอาไปได้บ่เฮ้ย
ผู้เดียวตาย
เออบอลนะฮูมันทะลุคลิปเขาคลิปเขา
อะไรมาลาว
คือว่ากูบ่มีมือถือ
อืม
กูอยากว่าที่บ่มีไปเห็นมึงเห็น
เนี่ยอยู่รอบรอบ
เห็นว่าลีนยาวก็ได้ ขนาดอยู่ใกล้สำนักก็ยังเห็นว่าลีอ่ะ
มาแฝง
เอามาแต่งอืม <laughs> โอ้ยพี่น้องมือนี่พัดมือนี่ฮ้อนแห้งเลยดิแดดออก
มันเด็ดนะบรรยากาศ
อืม แต่ว่าอืมยามมื้อแลงแห่งวิวสิโคตรดีเลยพี่น้องเอ้ย
ไปคุณไปกินให้ข้าววันตั้งกล้องอย่าบังวันกินนะ
บอสเปิดรถ
มาไปจับจับกบหน่อย
เสร็จแล้วจ้าย่างหัวเด้อจ้าแซ่บๆไปนั่นอ่ะเชิญด้านในเลยจ้ามาจากคนเนาะ มาผู้เดียวบ่
มาผู้เดียวจ้าผัวกับบ่มีน้ำมู
คือบ่หาครูหาคิงมานั่งกินน้ำกันเนาะอ่ะเชิญผู้หาเอาหน้ารถหมูทางใน
ยังทันได้ฮอดยาม
มาเด้อมาเด้อ
จ้ะ
อืมคนเตรียมผักหั่นนะเฮ้ยถือผ้าอิโตะเป็นตายาอันแท้ถืออืมซ้ำสิไปคั่วงูอ่ะซ้ำนักขา
อันนี้มึงสิบ่ขาดเครื่องบ่เคียงมึงนะ
โอ้ อืม
ให้หูงามด้วยลงแต่ว่านางบ่ครบจะถ่าย
มันก็อยากใหม่อยู่นะพี่น้องเอ้ย
อืมอยากใหม่อยู่
แซ่บอร่อยดี
อืม
อันนี้ล่ะ
อืมเฮ้ยเอาออกโลดมันใหม่ละสองตอนนะ
บ่ยันมันขึ้นสีบ
เอาขาวๆนะ
อันใดปิ้งเป็ดนี่ยอมเด้อคันสิให้มัน
ยังยังหลายอยู่
ตุ้ยตุ้ยรับตา
ตุยตุยกินไปรับไป โอ้ยเจ็บไหม
มือมึงน้อยอีลาวมือมึงนะกูยานโอ้ยแมงวันนี่ก็ได้
มีแต่แนวแสบๆพี่น้องมีแต่ของแสบๆท่ามกลางทุ่งนาเนาะพี่น้องเขียวกะจีพี่น้อง
มันน่ะ
ฉันเห็นแล้ว
วิวดีดี
เธอมาขโมยปลาฉัน
บอ
ฉันไม่ได้ขโมยตรงในนะฉันขโมยทางรมพล
แถวนาสันนี่สันเลียงไปหมดเลย
เธออะไรเกิดฉันฉันผ่าดูท้องเราไม่มีอะไรในไฟมันเลย
มันเกลือโดยขี้งัวจ้ะ
ฮู้สัมพอคีดำปรีปรีแต่อร่อยนะเมื่อวานนะ
แม่นปะ
ทอดอร่อยแต่เมื่อย่างไม่อร่อยมันไม่มันมันยังไม่มันเด็กมันยังน้อยไงขนาดปลูกกินได้กินเขาไหม้ไปแล้วมันจะสีมัน
อืมแสบบอแสบบอแสบบอ
สนับ จากพี่น้อง
จ้า
เอาลงมาพี่แต่ว่าเขา
โอเคนะทุกคน
อ๋อปริงเปรตเขมรเด้อปริงเปรตเขมรแซ่บๆใหม่ๆดำๆเกรียมๆเด้อเซิร์นไปซื้อไปส้มไปซีมได้เด้อ
มาเด้อมาเด้อ
มามามากินข้าว
โอเป็ดมาเด้อมาเด้อมากินข้าว
นี่แล้ว
เนื้อ
เดี๋ยวตอนไหน
แซ่บแซ่บ
จัด
เดี๋ยวตอนไหนมาดำดำ
ขึ้นมากินพี่ก็ได้จ้ะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันมา
มามา
เขาไปอยากห้องก็อีกคำหนึ่ง
แซ่บ
มาแล้ว เอาเข้าไปเลยนะ
ชมนะชมมัน
อันนี้คือลูกค้าลูกค้าไอ้รอบซองนะทุกคนรอบแรกนะสแต็กกินอิ่มกันไปมาแล้ว
เที่ยวหึง
อันนี้รอบใหม่นะจ๊ะ
ร้านอีกเขมรนี่มีกระต๊อบเดียวมีมีโต๊ะเดียว
ร้านเดียวก็อิ่มได้จ้า เป็นยังไงทุกคนอร่อยไหม
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
อร่อยสแต็กเยอะ
บ่อร่อยนะได้ดำปุบปืน
ๆจะได้มีแรงไปโยนบักปิงปอง
บอกเพื่อไอจียังไงหนีระเบิดมาบ่ไอจีว่ากับนี้นี้แล้ว
ร้านของร้านของฉันนี่ตั้งอยู่กันมองไกลสอกรีกนะ
อันนี้ก็ยังที่นำมาขายที่เก่าแล้ว
อามีนก็พูดไทยท็อปนิด
ร้านนี้
ฉันพูดอะไรไม่ท็อปนะ
ตั้งอยู่ชายแดนพอดี มีลาวมากินเต็มอยู่นะ
ติดกับเรา
มีลาวมากิน
ฝนนะจ้าฝนมาตายแล้ว
คนที่ห้ามอีแล้วเลย
โอ๊ยตายร้อนแล้วดำร้านอีกเขมรบ่แล้วขนาด
ตายแล้ว
คนที่ห้ามอีแล้วเลย
คุยสอบชุดท้าย
บาง
เนาะ
ไกลไปไกลมาพาอมรามและอมเคยบางเด้อ
งนเดียว
บางแสลง
แห้งได้เสียงแบบ
เนียงกับ
งวดที่ช่องเลย
กระตมตรม
วันแรกฮอดแต่บรรณคำ
มันแรกนะ
ฝนหรือลม
จากจากมาตอนนั้น
ฝนได้ทางนี้นะพูดแจ๊บจัง
วันที่สามเอ็ดผู้ใดมันน่ะ
จักไม่เฮากับเบิ่งคือบ่มีฝนก็เลยว่าว่านแต่พูดเลย
มาให้หนมตุ๊ก
ไม่แห้งดอกปาดบ่แห้งคือดังอาดอาดมันบ่ล้มบ่
ฟังกันคักได้ว่าแต่เสียงคน
ฝน
แต่ว่าเสียงระเบิด
ว้ายระเบิดนะปลามาทางนี้
พ้นมาเลย
ปี๊ดพี่น้องเสียงฝน
ป้าตายแล้ว
เฮ้ย เจ้าก็ดึงเขาโลโฮมอีกแน่
ปาดทำไมแห้งแท้
เสียงคนบ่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 
โอ้ตายแล้วฝนห้ามพุ่นหอบสาดแลนทั้งผู้หอบสาดแลนจ้ะโอ้ยร้านฉันฝนห้ามเลยตายแล้วโจมาซอยกูแน่ <laughs> ลาวออกแล้วบัดนี้ซอยเขมรแน่
น่าสงสัย
แน่มันไปแล้ว โอ้ยมันฝนแรงตลอดเลยตายแล้วปิ้งเป็ดฉัน มันย่อยใส่ปิ้งเป็ดฉันหมดแล้ว เออโอ้ยพ่อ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 ร้านกำลังขายดีเพิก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 เอาเกลือมาหวานแน่ไรขมอนโอมระกึกเกยมระกึกเกยพ่วงไม่ไม่อร่อยดี ไม่ไม่อร่อยดีนะจ๊ะนะจ๊ะฝนกระโยนมาพอดีจ้ะร้านสาวเขมรเปียกออบหยอบแล้วค่ะขณะนี้
อืม
มาเด้อจอกมาเด้อไฟตกกลางเด้อ
อ่ะ คลิปนี้ค่ะเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้นะจ้าขอบคุณขอบคุณพี่น้องคำเบิ่งคำมาส้มกันแล้วกันเด้อจ้า ตามคลิปหน้าค่ะ
เฮ้ย
แหม
เราท่านไปเราท่านไปกินข้าว